จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพฐรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆครับไม่ว่าจะเป็นของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับในวันนี้เช่นเคยครับทุกท่านจะได้พบกับผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศ พยหงษ์นะคะเราทั้งสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกาค่ะ
และในลำดับไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเพื่อให้ได้สัมผัสความอบอุ่น State Quarantine ของโรงเรียนบ้านสุเม่นจังหวัดสุโขทัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิตนัทโพขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุเม่น ภายใต้การกำกับดูแลของท่านดร.ประเสริฐจันแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เรามีนักเรียนติดโควิด -19 จากผู้ปกครอง และมีเพื่อนร่วมชั้นซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง จริงๆ แล้วนักเรียนสามารถที่จะกักตัวที่บ้านกับผู้ปกครองได้ แต่เพื่อความปลอดภัยและการควบคุมป้องกันโรคอย่างสูงสุด ทางสาธารณสุขอำเภอ และผู้นำชุมชนจึงได้ขอใช้พื้นที่โรงเรียนเป็นที่กักตัว ซึ่งสนองกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเป็นที่พึ่งของชุมชน เราจึงได้จัดตั้ง state quarantine โดยมีกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้ปกครองและนักเรียนจำนวน 25 คนค่ะ ทีมสาธารณสุขอำเภอศรีสัชนาลัย คุณหมอและอสม.ได้เข้ามาคัดกรองกลุ่มเสี่ยง โดยมีท่านนายอำเภอ ทีมอบต.แม่สิน ผู้นำชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา ช่วยกันจัดเตรียมพื้นที่ในการกักตัวค่ะ เราได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 ได้มาให้กำลังใจและมอบเงินเยียวยาให้แก่นักเรียนที่ติดโควิด -19 ค่ะ ในช่วงที่เด็กๆต้องกักตัว 14 วันนั้น เพื่อไม่ให้เด็กๆเกิดความเครียด เหงา และคิดถึงบ้าน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ใบงาน การเต้นออกกำลังกาย เพื่อให้เด็กๆได้ผ่อนคลายค่ะ
ชอบเธอถ้าจบด็อกเตอร์มาเต้นลาตินพออ่านจริงๆฉันชอบเธอผู้หญิงอะไรที่ฉันชอบนางตลกก็ชอบเปิด
ตลอดระยะเวลา 14 วันที่เด็กๆกักตัว ท่านนายอำเภอศรีสัชนาลัย หน่วยงานต่างๆ และชุมชน เข้ามาให้กำลังใจและช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อสถานการณ์ต่างๆได้คลี่คลายลง เด็กๆได้กลับสู่อ้อมกอดของผู้ปกครอง เราไม่อยากให้อาคารแห่งนี้เป็นภาพแห่งความทรงจำที่เลวร้าย จึงได้เกิดแนวคิดที่จะปรับปรุง ตกแต่งให้สวยงาม โดยใช้ภาพวาดที่แสดงถึงวัฒนธรรมและวิถีของชุมชนค่ะ เราเชิญจิตรกรที่มีความสามารถเข้ามาสร้างสีสันให้กับอาคารแห่งนี้ เพื่อลบภาพความทรงจำเดิมๆ และสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่สวยงามตลอดไปค่ะ ทางโรงเรียนบ้านสุเม่น เรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้โรงเรียน นักเรียน และชุมชน ได้มีความสุขกับทุกๆกิจกรรมของทางโรงเรียนค่ะ